ทุกคนคะ นี่คือสี่แยกช้างนะคะ อันนี้เป็นตอนหัวรุ่งนะคะ ตอนหัวรุ่งเป็นสี่แยกช้างค่ะ ตรงนี้เป็นใกล้ๆเขตเทศบาลค่ะ นี่ สำนักงานเทศบาลอยู่ ตรงนี้ค่ะ อืม ข้างในนี้จะเป็นสำนักงานเขตเทศบาล มันก็จะเป็นอ่าจตุคามรามเทพที่เขามา อ่าจตุคามรามเทพ จะอยู่ใน เทศบาล แล้วก็จะเป็นถนนสี่แยก เขาเรียกเส้นนี้เขาเรียกว่าถนนสี่แยกช้าง เพราะว่าตรงกลางนี่ก็จะเป็น นี่ค่ะลักษณะสี่แยก ช้างค่ะ ช้างชูดาบค่ะ เป็นช้างชูดาบค่ะ นี่เป็นกลางตอนหัวรุ่งนะคะ พอดีวันนี้พี่เพนมา ส่งน้องธันวาขึ้นรถ เพราะว่าเด็กเขาจะไปทัศนศึกษากันเช้ามืด อืม พี่เพนก็เลยมีโอกาสได้มาถ่ายกลางคืนค่ะ นี่จะเป็นถนนสายหลักเส้นมหาราชนะคะ สี่แยกช้างนี้ จะต่อจากสี่แยกนกอินทรีค่ะ สี่แยกนกอินทรีอินทรีอยู่ตรงนู้นค่ะ อ่า เป็น นกอินทรีอยู่ตรงนู้น มาตรงนี้ก็จะเป็นสี่แยกช้าง ค่ะ <coughs> นี่ค่ะ มันเป็นสัญลักษณ์คือช้างชูดาบอยู่เป็นด้านหน้านี่เป็นกลางคืน เป็นสี่แยกช้าง อืม ทางไปทางนู้นก็จะเป็น ทางไปสี่แยกนกต่อจากนกอินทรี นี่ก็จะเป็นสี่แยกช้างค่ะ ตอนนี้เป็น เวลา หัวรุ่งค่ะ เป็นเวลาหัวรุ่งค่ะ พี่เพนมาเก็บภาพหัวรุ่งพ่อมาส่งน้องธันวาไปทัศนศึกษา โรงเรียนเทศบาลสามเขาพาไปทัศนศึกษา เลยมาเก็บภาพหัวรุ่งก่อน อืมค่ะ สี่แยกช้าง อืม ก็ยังไม่ค่อยมีรถนะคะ ไม่ค่อยมีรถ เดี๋ยวพอสายๆมารถก็จะเต็มเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ พี่เพนถอยมาให้ดูมุมนี้ค่ะ เป็นช้างชูดาบค่ะ ช้างชูดาบ สี่แยกช้างของจังหวัดกระบี่ค่ะ ทางนู้นก็จะเป็นทางไปในเมืองค่ะ ไปทางสี่แยกนกอินทรีค่ะ มันเป็นถนน ถนนสายหลักถนนมหาราชค่ะ